อะไร
ภาพจากเหตุการณ์จริงที่มีคนบังเอิญบันทึกไว้ได้ด้วยกล้องจากโทรศัพท์มือถือ ในเหตุการณ์ที่รถไฟชนนักท่องเที่ยวลงจากสะพานข้ามแม่น้ำแคว ที่กลายเป็นข่าวคึกโครมบนหน้าหนังสือพิมพ์ในขณะนั้น
เห็นตอนเขาล่นแล้วอ่ะเพราะรถไฟมันบังช่วงเนี้ย พอรถไฟวิ่งผ่านใช่ปะพอรถไฟเลยไปได้หน่อยเนาะคนก็ล่นอยู่ในน้ำน่ะแล้วเขาก็พุบโผล่พุบโผล่อยู่เรือก็เรือก็สตาร์ทมาแต่เขามาพอมาถึงปุ๊บผู้ชายคนนั้นน่ะจมลงไปแล้วเหลือแต่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งลอยคออยู่แล้วเรือเขาก็เลยดึงผู้หญิงคนนั้นขึ้นไป
ไปถึงผู้ชายผู้ชายขึ้นมาสองหนหนที่สามหัวเรือผมถึงพอดีก็ วิ่งไปหัวเรือก็เอามือล้วงไปแล้วมันก็ไม่ทันแล้วก็สรุปว่าไม่ได้ผู้ชายแน่ช่วงจังหวะนั้นเรือก็ไหลลงมาหาหมอผู้หญิง ก็ได้ ดึงมือหมอผู้หญิงขึ้นมา ก็เหมือนจะเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วที่ ช่วยขึ้นมาได้ รู้สึกว่าหัวหัวของหมอผู้หญิงอ่ะจะจมลงไปแล้วเหลือแต่มือก็เลยดึงขึ้นมาได้ครับ
เอ่อพอคนที่ว่ายน้ำเก่งๆนี่นะฮะ หัวกระแทกราวเหล็กสะพานแล้วลงมาเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับทั้งเจ็บทั้งงงบางทีสลบไปบ้างก็มี ก็โอกาสรอดผมว่า ผมตีให้ไม่เกินไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดจะรอดนะฮะ
แพทย์หญิงณัฐวรรณ พละวุฒิโทไทย หรือน้องปอ เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีโดยกำเนิด คุณพ่อคุณแม่ได้ชักชวนให้มาวัดตั้งแต่ยังเยาว์วัย น้องปอเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีมาตลอด ตั้งแต่ชั้นประถมถึงมัธยม โดยได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกปี จนในที่สุดได้เข้าศึกษาระดับปริญญาตรี คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล จนกระทั่งจบการศึกษาด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ครั้นเมื่อจบการศึกษาแล้ว แพทย์หญิงณัฐวรรณพร้อมด้วยเพื่อนๆจากคณะเดียวกัน คือนายแพทย์ณัฐชัยสิริประสิทธิ์พงศ์ได้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่แพทย์ที่โรงพยาบาลคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทางโรงพยาบาลได้จัดให้แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ เดินทางไปทัศนศึกษา ณ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดได้เกิดขึ้น เมื่อคณะของโรงพยาบาลคำม่วงร้อยกว่าชีวิต ได้เดินทางมาถึงสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งขณะนั้นกระแสน้ำกำลังเชี่ยวกราก ขณะที่หลายท่านกำลังเดินเที่ยวชมทิวทัศน์ และถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบนสะพานข้ามแม่น้ำแควนั่นเอง รถไฟขบวนที่ สองห้าเก้า สายธนบุรีน้ำตกไทรโยค ได้วิ่งมาชนร่างของนายแพทย์ณัฐชัยและแพทย์หญิงณัฐวรรณ ทำให้ร่างทั้งสองล้มไปในช่องเหล็กริมทางรถไฟตกลงไปในกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเบื้องล่าง จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นายแพทย์ณัฐชัยศีรษะกระแทกขอบสะพานตกลงไปจมน้ำเสียชีวิต ส่วนแพทย์หญิงณัฐวรรณกลับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและได้รับการช่วยเหลือจากอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่เห็นเหตุการณ์ ขับเรือออกไปช่วยเหลือไว้ได้ทันท่วงที
ก็มีเสียงรถไฟเป็นแตรเนี่ยให้เราหลบ ก็พากันขึ้นไปหลบบนจุดพักคนนะคะซึ่งมันจะมีเป็นระยะระยะบนสะพานนะคะตรงนั้นเนี่ยเป็นตำแหน่งที่อยู่บนกลางสะพานพอดีก็คือสามคนเนี่ยก็ขึ้นไปหลบวิ่งขึ้นไปหลบบนนั้นแล้วก็ แต่ว่าปอกับหมอตูนเนี่ยค่ะก็คือยืนยืนอยู่ข้างๆกันแล้วก็ไม่ได้ยืนเข้าไปชิดด้านในรั้ว
แล้วพอรถไฟวิ่งมา ตัวส่วน มันจะมีส่วนแง่งของรถไฟข้างหน้ารถไฟอะค่ะยื่นออกมาทางซ้ายของรถไฟเนี่ย ก็จะชนสะโพกตูนก่อน แล้วตูนก็จะไปชนปออีกทีนึง แล้วปอจะร่วงลงไปก่อนแล้วตูนก็คือร่วงลงไปตาม
ก็แสดงว่าศีรษะคงจะฟาดกับพื้นซึ่งเป็นเหล็กเนี่ยนะตรงนั้นก่อน แล้วก็ลงไปในรูของราวสะพาน ก็ลงมาข้างล่างก็คาดว่าคงจะเอ่อไม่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 รู้สึกตัวแล้ว ลงมาล่างก็คงจะสลบนะซึ่งซึ่งก็เป็นการยากที่จะช่วยตัวเองได้
ก็ได้ยินเสียงรถไฟแบบบีบแตรอย่างแรงปีนเลยอะค่ะปีนแบบยาวแล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนมีอะไรมากระแทกที่หัวค่ะแล้วก็ไม่รู้ตัว หลังจากนั้นก็เหมือนกับตัวเองน่ะฝันอยู่ คือไม่จำไม่ได้ว่าหล่นลงไปยังไงหรือ เกิดอะไรขึ้นนะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยฝันว่าฝันว่าตัวเองกำลังจะจมน้ำ
ผู้ชายเขาเขาจมอย่างเดียวอะแต่ผู้หญิงนี่เขาลอยอยู่ได้อะอยู่ของเขาได้ก็ยังก็คิดว่าทำไม
ผู้หญิงยังขึ้นมาแบบเหมือน
เหมือนว่าอยู่อยู่ได้อย่างสบายอะ
ช่วยอ่ะช่วย ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องดิ้นรนเหมือนว่าเอออย่างเขาต้อง
อืมแต่ผู้ชายนี่แบบ
ได้อย่างสบายเหมือนเขาว่ายน้ำเป็น
ก็เขาลอยคออยู่ไม่ ไม่จมอะยังไงเราก็มองไปเขาไม่จม
หลังจากนั้นก็ ทุกคนก็วิ่งวิ่งลงไปที่ท่าน้ำที่ข้างๆสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ผมก็ได้โทรติดต่อไปกับทางหน่วยกู้ภัยว่า มีคนตกน้ำให้ให้ส่งชุดประดานักประดาน้ำเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยครับ
ส่วนคุณหมอปอนั้นหลังจากที่ขึ้นมาจากจากน้ำก็ แกก็ซึมอยู่พักใหญ่ก็คือมานั่งอยู่ที่แพ ข้างแม่น้ำก็ ยังอึ้งอยู่เหมือนกันล่ะทีนี้ก็เลยเข้าไปสอบถามแกก็บอกว่ามีอาการปวดศีรษะเล็กน้อยรู้สึกจะมีหัวโนอยู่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 จุดหนึ่ง
แต่ก็ยังมึนๆอยู่อะค่ะแต่ว่าเขาก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลก็คนเยอะมารุมมาตุ้มแล้วก็มีพี่พยาบาลเนี่ย ได้ยินเสียงพี่พยาบาลคนหนึ่งพูดบอกว่าโอ๊ย หมอโชคดีมากๆเลยเนี่ยพระหลวงปู่คุ้มครองเลยอะค่ะแวบนั้นก็คือคลำที่สร้อยตัวเองเลยแบบ อุ้ยหลวงปู่หลวงปู่แบบหลวงปู่อยู่กับเราตลอดเลยอะคือตอนแรกอธิบายไม่ได้ว่า คือรอดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็โอ้โหด้วยด้วยอานุภาพหลวงปู่แท้ๆเลยเพราะว่าอันตรายต่างๆตรงนั้นนะมันผมว่ามันสุดขีดแล้วมันมันเป็นอะไรที่น้ำก็แรงแล้วสูงด้วย แล้วสภาพที่เห็นลูกตอนนั้นแทบไม่เป็นอะไรเลย ก็ เป็นอะไรไม่ได้นอกจากหลวงปู่คุ้มครองจากเหรียญที่ ลูกสาวทำบุญไปแล้วก็แขวนไว้ที่ที่คอประจำ
คำที่คุณพยาบาลพูดครั้งแรกที่โทรไปหาเนี่ย ว่าว่าหมอเก่งมากหมอเก่งมากแบบว่าพยุงตัวอยู่ได้ แสดงว่าลูกพยุงตัวอยู่ได้จริงแล้วด้วยอานุภาพอะไรล่ะที่ทำให้ลูกพยุงตัวอยู่ได้นะขณะนั้น ขณะที่ตอนครั้งแรกที่ฉันถามลูกเนี่ยลูกบอกหมดสติ ลูกไม่รู้เรื่อง เนี่ยก็เลยทำให้ขนลุกไปทั้งตัวนะคะว่าโอ้โห หลวงปู่ช่วยลูกได้ขนาดนี้เลยเหรอก็ก็คิดนะมาคิดเอาตอนหลังเอง
จากตัวเองเนี่ยที่ มีโอกาสได้ประสบกับเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ซึ่ง ซึ่งเป็นอานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยถึงคือรู้เลยว่าท่านน่ะอยู่กับลูกๆเหมือนที่หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าเรานึกถึงท่านท่านก็นึกถึงเราและช่วยเราตลอดทำให้รู้สึกอบอุ่นใจอะค่ะรู้สึกเรามีที่พึ่งแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเกิดไม่ได้ทันในยุคหลวงหลวงปู่อะค่ะไม่ได้เจอท่านอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ หลวงพ่อเนี่ยท่านก็นำคำสอนของหลวงปู่เนี่ยค่ะวิชาธรรมกายเนี่ยท่าน เมตตามากคือ นำมาเผยแพร่นำมาสอนให้เราเนี่ยขนาดเราเนี่ยยังได้มีโอกาส ได้ได้ฟังธรรมได้รู้จักวิชาธรรมกายอะค่ะซึ่งถ้าเราไม่ได้มาเจอตรงนี้ถ้าเราไม่ได้มาเจอกับหลวงพ่อหลวงปู่วิชาธรรมกายเนี่ยป่านนี้ชีวิตเราคงจะ ไม่มีหลักอะไรค่ะไม่ได้มีชีวิตที่ดีงามแบบนี้